อันนี้เป็นของเจ้บอลนะครับอันนี้เป็นของเจ้บอลนะจ๊ะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สมจิตนะฮะ สวัสดีจ้า นะเด่น7กับ8เช่นเดียวกันนะฮะ วิ่งรูดที่7กับ8นะฮะของเจ้บอลนะครับ19ชัวร์โอเคครับ191ท่านตรงนี้กับสวัสดีเป็นของเจ้บอลนะครับนะท่านใดที่ดูไลฟ์สดเจ้บอลไม่ทันดูตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเนี่ยส่วนของผมนะฮะ แชร์เพิ่มให้โอ้ย5แชร์ขอบพระคุณครับแนวทางของลูกบอลนะครับอันนี้ลูกบอลนะจ๊ะนะเรียบร้อยนะครับแคปเลยนะจ๊ะแคปเลยนะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ส่วนของผมนะฮะรอสักครู่หนึ่งรอเลขทูบออกมาก่อนนะพี่น้องนะโทรศัพท์จะระเบิดละร้อน แม่นครับ109กระง่ามครับพี่น้อง นะฮะ จ้าเนี่ย216ท่านกับสวัสดีจ้ะนะลิงก์ที่ผมปักหมุดนะฮะ add ไลน์ฟรีนะครับชอบส่วนตัว8นะฮะผมก็ชอบนะฮะเลขมงคลนะครับเลข8ผมชอบ8มากๆเลยเพราะผมเกิดวันพุธกลางคืนนะฮะเลข8นะจ๊ะนะกำลังจะกินมาแกงดอก สะแลอุ้ยจริงเหรอผมยังไม่กินเลยอ่ะปีนี้ ดอกสะแลนะ ยังไม่ได้กินเลยนะปีนี้ เดี๋ยวกลับไปต้องจัดซะแล้วนะฮะสะแลล้ำขนาดพี่น้อง สร้างแล้วหรือ อ่ะมาลุ้นตัวที่3กันนะครับ มาลุ้นตัวที่3กันเนอะพี่น้อง เข้ากันไปหรือยังฮะกลุ่มที่ผมปักหมุดแนวทางฟรีนะครับสวัสดีพี่นัชชานะฮะ สวัสดีจ้านะฮะสวัสดีครับ สมหวังพารวยนะจ๊ะสมหวังพารวยลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับนะฮานอยให้ดีนะฮะ121กับ45นะพี่น้องนะฮะฮานอยเมื่อวานแตกบนล่างค่ะปังมากๆขอบคุณครับพี่สมจิตนะจ๊ะนะฮะ109ทีเถอะสาธุสาธุโอ้โห นะ109หรือ108เอามาลุ้นกันอุ้ยเหมือนจะเป็นเลข9นะพี่น้องนะนะฮะเหมือนจะเป็นเลข9นะครับ ลิงก์ที่ผมปักหมุดนะฮะเข้ากลุ่มฟรีนะครับกลุ่มไลน์ฟรีนะครับนะแนวทางผมจะลงให้ในนั้นนะจ๊ะแนวทางผมจะลงให้ในนั้นนะครับ ที่รักจ้า
อืมที่รักจ๋า
ทำให้หน่อย
ดูสิ
สวัสดีจ้าทุกท่านนะฮะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ1ไลค์1แชร์รัวถูกใจขึ้นมาให้ผมด้วยชัวร์เลย ในใจพี่พี่อีทแม่นน่ะ109ปังมาก นะ263ท่านตรงนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนนะจ๊ะรอเลขเจาะจากผมก่อนนะฮะเลขทูบออกมาแล้วเป็น 109นะรัวถูกใจขึ้นรัวหัวใจขึ้นมาเลยนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนรอเลขเจาะจากผมก่อนนะฮะใครรอเลขเจาะพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยนะฮะเมื่อวานปังนะครับเลขทูบนะฮะ109อ่ะ
รัวใจรอเลย รัว เมื่อวานปังมาก
ใคร พร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยนะฮะใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยผมขออนุญาตเจาะให้สักครู่หนึ่งนะครับนะพี่นกบอก109โอเคครับ109นะ268ท่านตรงนี้กราบสวัสดีครับ นะฮะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนรอเลขเจาะจากผมก่อนไม่งั้นคุณพลาดนะครับ นะใครยังไม่แชร์แชร์ผมด้วยพี่นัชชานะฮะถ้าข้อความเพจมาใช่ไหมครับเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะเจ้บอลพารวย V2 นะครับตอนนี้กำลังสร้างเพจใหม่นะครับ
เป็นแล้วค่ะเจ้บอลเลขเฮงแล้ว
นะฮะ <coughs> ไปติดตามด้วยนะครับเจ้บอลเลขเฮง นะฮะเพจอันนั้นมัน
แชร์ไว้หน้าเพจเจ้บอลพารวยหลักอ่ะ
ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมานะจ๊ะนะฮะใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเด้อพี่น้อง นะฮะคอยเสียให้แคปแล้วเด้อนะฮะผู้ใดพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยเด้อ217ท่านนะฮะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะฮะขอบพระคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะฮะเข้ากลุ่มไปเลยเข้ากลุ่มไปเลยเข้ากลุ่มไปเลยเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมสิลงให้ในกลุ่มเลยเด้อพี่น้อง นะฮะ ผมสิลงให้ในกลุ่มแนวทางเลยครับนะฮะผมสิลง เนี่ยสมหวังพารวย V2 เด้อพี่น้อง นะสมหวังพารวยตอนนี้ผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูในกลุ่มได้เลยตอนนี้ผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะแนวทางของผมนะครับ นะฮะฮานอยเฮดดีนะครับบนออก121นะฮะ21นะพี่น้องนะแล้วก็ ล่างออก45นะครับสำหรับฮานอย200ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะนะครับ ผมลงให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลง นี่แป๊บหนึ่ง วันนี้เด่นที่1กับ0นะครับ เด่นที่1กับ0จ้ะพี่น้อง อ่ะพร้อมนะครับรัวถูกใจขึ้นมาให้ผมด้วยนะฮะรัวถูกใจขึ้นมาให้ผมด้วยนะจ๊ะ ที่รักจ้า เรามาสัญญากันหน่อย อ่ะนะครับ แคปแล้วพิมพ์ก็ว่าขอบคุณครับผมขานะฮะเอานี่เค นะนี่นะฮะสมหวังพารวยที่เด้งเมื่อกี้นะสมหวังพารวยนะฮะเอาแทงนิเคอีบ่ายได้ไหมแล้วแต่สะดวกเลยนะครับเอาไปซื้อไปแทงทุกหุ้นทุกหวยได้หมดเลยนะฮะไม่จำกัดนะครับ แนวทางนะฮะไม่จำกัดนะพี่น้องนะนะฮะ ไม่จำกัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางโทรศัพท์ไปแป๊บนึงอ่ะเรียบร้อยนะครับ
ไปพอแล้ว
เรียบร้อยไหมฮะ199ท่านแคปและพิมพ์คำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วรัวถูกใจขึ้นมานะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปอุ๊บอุ๊บอิบอิบแล้วนะครับ กินข้าวว่างั้น
ฮัลโหลครับ ครับพี่ส่งที่ร้านได้เลยครับ ส้มตำยำนัวครับ ใช่ครับครับบอกของนัดนะครับ
อุ้ยคนเข้ามาดูหนึ่งคนตื่นเต้นมาก อ่ะสวัสดี เปิดเพจใหม่ค่ะแม่เปิดเพจใหม่นะฝากแชร์ด้วยนะเปิดเพจใหม่
โอเคเรียบร้อยนะครับ นะเจ้บอลเปิดเพจใหม่แล้วนะฮะ
เปิดเพจใหม่นะ
เจ๊บอลเปิดเพจใหม่ชื่อว่า
เป็นกำลังใจให้ด้วย
เจ้บอลเลขเฮง
เลขเฮงเจ้บอลเว้นวรรคเลขเฮง
เจ้บอลเลขเฮง
อันนี้คือเพจจริงนะคะเพจจริงนะแม่ไม่ใช่เพจปลอมนะคะ ไม่ใช่เพจปลอมนะ มาทักทายกันก่อน
แชร์ออกไปยังอ่ะ
ยังไม่ได้แชร์เลยก็โทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ
ก็เนี่ยเอาไปดิ
มันต้องแชร์ลงเพจเขาไง เพจแชร์ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ตั้งฉันเป็นไอ้นี่มันจะไปนี่ได้ไงล่ะ ต้องเป็นแอดมินก่อนนะมีใครมาใหม่ไม่ทันมั้งเอ่ยนะอันนี้เลขทูบนะจ๊ะ นะฮะอันนี้เลขทูบนะ
เจบอล
109 นะพี่น้องนะ109
เลขเฮง อย่าลืมติดดาวติดตามไว้นะแม่นะอย่าลืมติดดาวติดตามไว้เด้อ